รีวิวซีรีส์จีนต้นตำนานอาภรณ์จักรพรรดิ ซีรีส์พีเรียดของจีนนะคะโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคนขอให้อุ้มรีวิวเยอะมาก อุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนของนางเอกของเรื่องอย่างถานซงอวิ้นนะ เพราะว่าชอบมาตั้งแต่ตอนที่เล่นเรื่อง ถักทอรักที่ปลายฝัน แล้วก็เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาว โอ้ยจริงๆแล้วองครักษ์เสื้อแพร คือคือนางเป็นนางเอกแบบตาโตแก้มป่องตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องเนี้ยต้นตำนานอาภรณ์จักรพรรดิอะนางเล่นเป็นหญิงสาวแก่นแก้วแก่นเซียวที่ข้างในคือเจ็บปวดนะ เพราะว่าเปิดเรื่องมาพ่อนางโดนใส่ร้ายแล้วก็โดนฆ่าทำให้ตุยเย่ต้องเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ในใจอ่ะ คือเรื่องราวอ่ะมันย้อนมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังผ้าไหมมีค่ามาก มีค่าเท่ากับหรือมากกว่าทอง แล้วคนที่จะลงมือทำผ้าไหมได้เรียนรู้สืบทอดกิจการต่างๆนานาเนี่ยต้องเป็นผู้ชาย ผู้หญิงห้าม เพราะฉะนั้นน่ะนางเอกที่เห็นภาพว่าพ่อตัวเองโดนทำอะไรเอาไว้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตอ่ะมันรู้สึกเจ็บแค้นน้ำใจ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่พ่อยังไม่ตุยเย่นางเอกก็สนใจ แต่ว่าแม่ก็แบบรีบเอาออกไป เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันเป็นประเพณีที่ยึดถือกันมาอะไรอย่างเงี้ยเธอ แล้วนางเอกเขาก็ต้องต้องสู้ชีวิตเพื่อที่จะทำให้ ทุกอย่างมันกลับมาให้ได้ คือนางจะต้องสืบทอดกิจการผ้าไหมให้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็จะมีการเล่าเกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนว่าวิธีการทำผ้าไหมทำยังไง เสื้อผ้าของนักแสดงทุกคนสวยสีสันสดใส แล้วมันเป็นผ้าไหมอะเธอ มันก็จะมีความแบบ ความละเอียดสวยๆแล้วสีอะไรก็สวยไปหมดเลย เธอนางเอกอะฉันรู้จัก แต่พระเอกอะคืออุ้มอะเพิ่งปีนกำแพงเมืองจีนไม่กี่ปีเข้าใจปะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าปีนกำแพงเมืองจีนมานานแล้วเขาบอกว่าอุ้ยดีใจจังเลยได้เห็นผลงานของพระเอกคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ป้ายยาหน่อยได้ปะฉันผู้ที่ เห็นพระเอกแล้วฉันชอบเขาเป็นคนที่เธอหน้าตาเขาคือแบบเหมือนเบเบทั่วไปนะ แต่พอสวมบทอะ ดี ดีเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนางเอกตั้งแต่ตอนเด็กๆเขาเป็นคนเห็นใจนางเอกเห็นใจครอบครัวนางเอกแล้วพอโตมานางเอกจะมีความเจ้าเล่ห์จะมีความแบบว่า กระล่อนปลิ้นปล้อนอะไรอย่างเงี้ยพระเอกรู้ทันหมดเลยเว้ยแล้วขณะเดียวกันอะพอ turn ไปถึงจุดที่เหมือนแบบมีปมในใจเหมือนกันที่แบบต้องเศร้าต้องเหมือนแบบความแค้นมันตีขึ้นมาเธอแค่ไม่กี่วินาทีพระเอกคนที่สามารถเล่นได้ดีมากอะเธอช่วยป้ายยาฉันหน่อยได้ไหมเจิ้งเย่เฉิงต้นตำนานอาภรณ์จักรพรรดิน่ะ พระเอกคนนี้ดีงามยังไงเล่นเรื่องอะไรมาแล้วพวกเธอชื่นชอบตรงไหน วอนศิษย์พี่ได้โปรดช่วยกรุณาแนะนำหน่อยได้ไหมคะป้ายยามาหน่อยเจิ้งเย่เฉิงหล่อใช่โอ๊ยตายละพื้นที่ในหัวใจฉันเต็มไปแล้วเนี่ย